วันนี้สมศรีก็จะมาอบมันฝรั่งอบครีมเนาะ เมนูนี้ก็ทำบ่อยนะ จะเพิ่งเบื่อแต่นะเจ้า คนไหนสนใจก็เอาไปทำได้เนอะ สามารถอบกับหม้อแก๋งหรือว่าอบกับหม้อเตาอบก็ได้เจ้า อันนี้มันฝรั่งเฮาก็เอาไปปอกเปลือกก่อนเนาะ ปอกเปลือกให้หมดเลยนะคะ ใผสนใจ๋ก็ ส่วนสมศรีก็จะไปกิ๋น คุณสามีจะไปกิ๋นกับสเต็ก สมศรีก็จะกิ๋นกับพริกน้ำป๋า มันถึงจะอร่อย ปอกเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอามันฝรั่งมาหั่น แล้วแต่ความชอบเลยเจ้า ความหนาความบางเนาะ เราก็จะหั่นไปหื้อหมดเลยเรื่อยๆ เจ้า ถ้าเป๋นสมศรี สมศรีจะกิ๋นกับพริกน้ำป๋าเนาะ ส่วนคุณสามีเปิ้นจะกิ๋นกับสเต็ก วันนี้ก็จะทำสเต็กเนื้อเนาะ มันฝรั่งเมืองไทยกับต่างประเทศมันก็เหมือนกั๋นนั่นแหละเจ้า สมศรีเห็นคนอะหยังไง คนตัง บางคนเปิ้นก็ฮ้องมันอาลู มันเหมือนกั๋นหรือเปล่า มันอาลูกับมันฝรั่งนี่มันเหมือนกั๋นก่อเจ้า สมศรีก็บ่ฮู้เหมือนกั๋น แต่ผ่อสีคล้ายๆ มันจะคล้ายๆ กั๋นเนาะ มันอาลูอีกอะ <laughs> พอเราหั่นเสร็จแล้ว เราก็จะมาปรุงเครื่องกั๋นเจ้า อันนี้คือเกลือ ใส่เกี๋ย <laughs> ภาษาเหนือ แล้วก็ผงลูกจันทน์ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ พริกไทยเจ้า วิปปิ้งครีม มีคนถามว่าครีมใจ๊กี่เปอร์เซ็นต์ 38% นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนๆ ให้มันเข้ากั๋น แล้วเราก็จะไปนำไปอบตี้ 180 องศา ประมาณ 40 นาทีถึงชั่วโมงนึ่งเจ้า จะอบเต๋าลมร้อนหรือว่าเต๋าอะหยัง เตาอบไร้น้ำมันก็ได้นะคะ ใจ๊เตาอบได้ทุกอย่างเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาทำสเต็กกั๋นเนาะ อันนี้เนื้อนี่มันเป๋นเนื้องัวน้อยเนาะ สเต็กเนื้อวัวเล็ก ถ้าเป๋นงัวใหญ่ก็ได้นะเจ้า ตี้ต่างประเทศเปิ้นจะหั่นเป๋นสเต็กมาแบบนี้เลยเนาะ เราก็จะมากรีด กรีด กรีด เสร็จแล้วเราก็จะโรยเกลือเนาะ ประมาณนี้นะคะ ทาน้ำมันลงไปเจ้า ทาทั่ว ทำไมต้องทาน้ำมัน มันจะได้บ่แห้งเนาะ เวลาหมักหมูหมักเนื้อก็เหมือนกั๋น ต้องใส่น้ำมันด้วยนะเจ้า มันจะได้ไม่แห้ง เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไป เดี๋ยวคนจะบอกว่าเกลือมันเค็ม เกลืออันนี้มันจะไม่ละลายเนาะ มันจะเป๋นก้อนเกาะจะอี้เลยเจ้า มันจะบ่ละลายเนาะ เกลือนะ มันเหมือนเกลือบ้านเฮาเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยลงไป เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ในเตาอบไร้น้ำมันประมาณ 15 นาทีนะเจ้า 200 องศา อันนี้มันฝรั่งเราสุกแล้ว สมศรีก็จะมาใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้เลย เพราะว่าถาดตี้อบ สมศรีก็จะเอาไปล้าง อันนี้ 15 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเนาะ เนื้อตี้เฮาทำสเต็กไว้นะ เราก็จะลดไฟลงมาเหลือ 160 เจ้า ประมาณ 10 นาที
สามีกินสเต็ก
ก็เสร็จแล้วเจ้า
อร่อยไหม
อร่อย This one very good.
สเต็กกับกิ๋นข้าว
Young cow.
<laughs> ฮะ
Young cow.
Young cow งัวน้อย จิ๊นงัวน้อย กิ๋นข้าวป้อมหลำอะ หมาโดนขบ <laughs> Feel not nice to eat <laughs> because after dog.
It's okay. Dog get bit all the time. We clean, we give medicine, he will be fine.
Okay.
Huh? Just small wound.
He only bite one time เหรอ
No, no, he bite many times. But not make hole.
Okay.
Ow, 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 ow. And then he get that last one. Not <laughs> nice for Fifi. Fifi very scared.
Yes, he very scared he die.
Yeah. Yeah.
You know that. มันกลัวต๋ายจะต๋ายหมู Because he scared he die too much. You see when he fall down in the down there, he not jump up anymore. You see ไหม You have to carry him all the time. ตกบันไดเตี้ย มันขึ้นบันไดมันเลยหมูอะ ต้องอุ้มขึ้นอุ้มลงตลอด